วันนี้ก็มาที่โรงพยาบาลนะคะ มาหาหมอ เตรียมผ่าวันจันทร์หน้านะ วันจันทร์หน้ามีนัด ก็เมื่อกี้มีคนไข้เขาก็มานั่งรอเนาะ เขาก็โวยวาย เขาบอกเขามีนัดตอน 7 โมง 50 แต่ตอนเนี้ยมัน 8 โมงกว่าจะ 9 โมงแล้ว นั่งรออีกแล้ว ลงมาชั้น 1 นะคะ เมื่อกี้ขึ้นไปชั้น 3 เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลนะคะ ก็หลากหลายขั้นตอนมาก นัดผ่าเราอะวันอังคารเนาะ เดี๋ยววันจันทร์น่ะเขาจะโทรมาหาเรานะคะ ตอนประมาณบ่าย 2 ถึงบ่าย 3 นัดเวลาทำการผ่า แล้วก็งดอาหาร งดอาหารคืนวันจันทร์ หลังเที่ยงคืนไม่กินแล้วเนาะ แต่ดื่มกาแฟดื่มน้ำได้จนถึงตี 5 ครึ่งนะ โบถามว่าถ้าสมมุติเราเป็นประจำเดือนวันที่เราผ่าตัดอะเป็นไรเปล่า เขาบอกว่าไม่เป็นไรนะ ผ่าได้ไม่มีปัญหา เออ ก็ดีโบ ตอนแรกโบกังวลว่ากลัวจะเป็นประจำเดือนเนี่ย เขาอะจะตัดสองที่ ที่แรกเนี่ย เขาจะตัดตรงเนี้ย Gebärmutter ตรงนี้นะคะ ปากมดลูกใช่ไหม แล้วก็รอบสองเนี่ย เขาจะเอาช้อนนะคะ เข้าไปขูด ขูดชิ้นเนื้อด้านในนะคะ เอาเนื้อด้านในเนี่ยไปตรวจ ประมาณนี้นะคะ ที่หมอเขาอธิบายนะ ตอนปี 2019 อะโบแค่ตัดเนื้องอกออกใช่ไหม แต่ว่ารอบเนี้ยเขาจะขูด เอาช้อนขูดข้างในด้วยนะคะ เอาเนื้อไปตรวจเนาะ แต่เขาบอกว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอก ไม่น่าจะมีอะไร โบไม่รู้ว่าฝั่งนู้นเขากำลังทำอะไรนะ บนเกาะกลางถนนนะคะ ตรงสี่แยกไฟแดง มีเก้าอี้เหมือนจะทำบาร์บีคิวเหรอ ขายบาร์บีคิวตรงสี่แยกไฟแดงนี่ปะ <laughs> ไม่ใช่หรอกบ้า เขาทำอันนี้ เขาก็มาทำงานปกติ ใครจะมาขายบาร์บีคิว เออ ตลกอีกแล้ว ตลกอีกแล้วเรา